ชุดเดรสของรีนะ รีนะรักชุด สวยสวยมาก เธอชอบดูรูปชุดเดรส เจ้าหญิงน่ารักๆบนอินเทอร์เน็ตเสมอ วันหนึ่ง เธอเห็นชุดเดรสสีฟ้าอ่อนที่มีลูกไม้ระบาย และโบใหญ่ มันสวยงามจนรีนะฝันถึงมันทุกคืน คุณยายขา รีนะอยากได้ชุดนี้จังเลยค่ะ รีนะวิ่งไปหา คุณยายฮารุโกะ คุณยายฮารุโกะเป็นคุณยายที่ทันสมัยที่สุดในโลก เธอชอบใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส และมีทรงผมที่เก๋ไก๋เสมอ คุณยายฮารุโกะยิ้ม ชุดสวยมากเลยจ้ะรินะแต่ของสวยสวยงามงามก็ต้องแลกมาด้วยความพยายามนะจ๊ะ คุณยายหยิบโหลแก้วใสออกมา เรามาเล่นเกม โหลดาวกันไหมจ๊ะ ทุกครั้งที่รินะช่วยงานบ้านรินะจะได้ดาวหนึ่งดวง รินะตื่นเต้นมาก เธอเริ่มช่วยคุณยายรดน้ำต้นไม้ในสวนเล็กๆ หลังบ้านต้นไม้ ดูสดชื่นขึ้นทันตา เห็นเมื่อรินะรดน้ำอย่างเบามือ เธอจัดเก็บของเล่นที่กระจัดกระจายให้เข้าที่เข้าทาง ตุ๊กตา หมีตัวโปรดของเธอ ถูกวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยบนชั้นวาง ทุกเย็นรินะจะช่วยคุณยายจัดโต๊ะอาหาร เธอวางจานช้อนส้อม อย่างระมัดระวังไม่ให้มีเสียงดัง ดาวดวงเล็กๆ ค่อยๆ เต็มโหลแก้วรินะรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เห็นดาวเพิ่มขึ้น เธอรู้ว่าเธอใกล้จะถึงความฝันแล้ว เต็มแล้วค่ะ คุณยาย ดาวเต็มโหลแล้ว รินะร้องด้วยความดีใจ คุณยายฮารุโกะปรบมือและกอดรินะแน่น เก่งมากจ่ารินะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปหาชุดสวยๆกัน คุณยายฮารุโกะพารินะไปที่ร้านค้าที่ขายชุดเดรสเจ้าหญิง รินะเห็นชุดเดรสสีฟ้าอ่อน ตัวนั้นแขวนอยู่ เธอรีบวิ่งเข้าไปลองทันที ชุดเดรสพอดีตัวราวกับตัดมาเพื่อเธอ รินะหมุนตัวไปมาอย่างมีความสุข เธอรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงจริง ๆ และที่สำคัญที่สุด เธอรู้ว่าชุดนี้ไม่ได้มาง่าย ๆ แต่มาจากความพยายามของเธอเอง
ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะได้ไม่พลาด